Today's industrial technologies are growing rapidly. Photonics Science has been providing the most advanced and competitive solutions through world-class leading-edge technologies in Asia. We have our mission to be the best laser company, pioneering in laser technologies and applications. Our skill, expertise, and innovations contribute to success, which is far beyond customers' expectations. With our new facility, 1,000 square meters, and fully equipped with industrial utilities and test equipment, we are now capable to accommodate more machine assembly, setup, and final test to ensure the machines are carefully built with the highest quality control.
บวรรุ่งโรจน์นะครับน้ำแข็งนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมไลฟ์ผ่านช่องทาง Facebook นะครับในหัวข้อ Laser Clean by Photonics Science นะครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะสำหรับผู้ที่คอยติดตามเทคโนโลยีเลเซอร์ของเราทุกช่องทางนะฮะไม่ว่าจะเป็นจากช่องทางเว็บไซต์ www.photonic-science.com นะครับหรือจะเป็นทาง YouTube Channel Photonics Science นะครับหรือช่องทางที่ทุกท่านกำลังรับชมอยู่ขณะนี้นะฮะก็คือ Facebook Live นั่นเองนะครับก็จะทราบกันดีว่าบริษัท Photonics Science จำกัดของเราเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีเลเซอร์นะครับ ที่มีประสบการณ์ในวงการการทำงานเลเซอร์รวมกันกว่า 50 ปีนะครับเป็นผู้ออกแบบและผลิตนะครับและจัดจำหน่ายเครื่องจักรเทคโนโลยีเลเซอร์นะครับชั้นนำของประเทศไทย นะครับผมอีกทั้งยังเป็นตัวแทนจำหน่าย แบรนด์เทคโนโลยีเลเซอร์ชั้นนำของโลกอีกด้วยนะครับทั้งจากยุโรปและอเมริกา นะครับเช่น laser marking นะครับ laser welding นะฮะ laser cutting นะครับรวมถึงให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการเลือกใช้เทคโนโลยีเลเซอร์ประเภทอื่นๆนะฮะให้เหมาะกับการทำงานหรือให้เหมาะกับชิ้นงานของท่านในการผลิตระดับอุตสาหกรรมอีกด้วยนะครับผมรวมทั้งยังสามารถจัดหานะครับ วัสดุอุปกรณ์อะไหล่สิ้นเปลืองนะครับหรือเช่นพวก optics นะครับ laser protective lens นะครับตัว nozzle นะครับหรือแม้แต่กระทั่งอุปกรณ์ป้องกันแสงเลเซอร์นะครับเรียกได้ว่า Photonics Science เนี่ยเป็น one stop service ทางด้านเลเซอร์เลยก็ว่าได้นะครับโดยในวันนี้นะฮะเรื่องงานยามดีผมก็มี product ใหม่นะครับมานำเสนอทุกท่านนั่นก็คือเทคโนโลยี Laser Clean นะครับที่ท่านเห็นอยู่ทางด้านนี้ทั้งสองฝั่งของผมนะครับผม หลายๆท่านเนี่ยอาจจะเคยได้ยินชื่อ Laser Cleaning กันมาบ้างแล้วอาจจะเป็นผู้เกี่ยวข้องกับ Laser Cleaning โดยตรงหรือเคย ผ่านการใช้งานมาด้วยตัวเองนะครับหรือจะเป็นท่านที่เคยเห็นจากสื่อโซเชียลมีเดียนะครับในการนำ Laser Cleaning เนี่ยมาทำความสะอาดวัสดุโลหะนะครับในการใช้ในการ นำเลเซอร์มาลอก สารเคลือบบนวัสดุนะฮะการลอกสนิมนะครับการลอกสีลอกคราบตะกันนะครับหรือทำความสะอาดแบบอื่นๆนะครับผมอาจยังมีข้อสงสัยในหลายแง่มุมนะครับเช่นว่าทำไมนะต้องใช้ Laser Clean นะครับ Laser Clean ใช้กับวัสดุอะไรได้บ้างนะครับและ เนื้อวัสดุเนี่ยผ่าน Laser Clean เนี่ยมันจะมีผลอะไรหรือเปล่านะครับหรือแม้กระทั่งอันตรายที่เกิดจากกระบวนการ Laser Cleaning นะครับผมวันนี้นะฮะผมในฐานะตัวแทนของบริษัท Photonics Science จำกัดนะฮะขอนำเสนอสินค้าและเทคโนโลยีนะครับพร้อมกับแนะนำแอปพลิเคชันนะฮะเพื่อคลายทุกข้อสงสัยให้ทุกท่านได้ทราบโดยสามารถรับชมการสาธิตได้ผ่านช่องทาง Facebook Live หรือสามารถติดต่อมาภายหลังนัดหมายเข้ามาก็ได้นะครับผม ครับผมอันดับแรกเลยนะฮะ หลายๆท่านเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกับวิธีทำความสะอาดชิ้นงานโลหะแบบทั่วๆไปนะครับไล่ตั้งแต่ขั้นตอน basic เลยนะฮะการใช้กระดาษทรายเนี่ยขัดด้วยมือนะครับไล่ตั้งแต่เบอร์หยาบไปเบอร์ละเอียดอาจจะเป็นเบอร์10 ร้อยพันนะครับหรือวิธีการทำความสะอาดอีกแบบหนึ่งนะฮะก็คือการใช้วิธีการยิงทรายหรือบางท่านอาจจะเรียกว่าการพ่นทรายนะครับที่ต้องมีการเลือกขนาดเม็ดเกรนของทรายแล้วก็การเติมทรายอีกด้วยนะครับผมหรือจะเป็นการทำความสะอาดชิ้นงานโลหะโดยวิธีการใช้สารเคมีนะฮะในการกัดกร่อนผิวชิ้นงานนะครับผมโดยจุดประสงค์หลักของทุกวิธีการนะครับก็คือเพื่อการบูรณะชิ้นงานนะฮะการทำความสะอาดชิ้นงานนะฮะการขจัดคราบสนิมหรือ Oxide ที่เกิดขึ้นบนโลหะนะครับการเตรียมผิววัสดุสำหรับการนำไปทำสีใหม่ นะครับหรือแม้กระทั่งการลอกสารเคลือบเช่นสาร Teflon นะฮะบนผิววัสดุบนแม่พิมพ์บางชนิดนะฮะโดยงานบางชนิดเนี่ยมีมูลค่าและมีต้นทุนในการผลิตสูงจะดีกว่าไหมครับถ้าเรามีวิธีการที่สามารถคลีนชิ้นงานและสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้โดยที่ไม่ต้อง สั่งผลิตชิ้นงานใหม่นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับในการลดต้นทุนการผลิตนะครับผมโดยที่ พวก part ต่างๆที่เหมาะแก่การเอามา cleaning เพื่อเอาไปทำซ้ำนะฮะก็จะอยู่ในพวกอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับเช่นพวก อู่ทำสีรถยนต์แบบครบวงจรนะครับหรืออุตสาหกรรมต่อเรือเชิงพาณิชย์นะครับที่ต้องการมีการ clean ลอกสีเก่าออกหรือ clean ลอกสารอื่นๆนะครับ Oxide ที่ติดกับโลหะนะครับผมถ้ามีวิธีการใหม่ๆที่รวดเร็วกว่าและเป็นวิธีการที่สามารถเพิ่มตัวมูลค่าของสินค้าของท่านได้อีกด้วยนะครับผม โดยทีมงานของผมเนี่ยของ Photonics Science เองเนี่ยก็ได้รับข้อมูลจากวิธีการเก่าๆมานะฮะ ก็จะประสบปัญหาเกี่ยวกับว่าวิธีการเก่าๆเนี่ยจะใช้เวลาในการทำงานค่อนข้างมากนะฮะอีกทั้งยังมีหลากหลายขั้นตอนในการทำงานแต่ละครั้งนะครับผมก็อีกทั้งยังส่งผลเรื่องความไม่ล้าของการทำงานแบบซ้ำๆอีกด้วยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยส่งผลต่อความเร็วและคุณภาพของชิ้นงานนะครับ และยังส่งผลกระทบต่อระบบสุขภาพของท่านอีกด้วยนะครับทางบริษัท Photonics Science จำกัดของเราเนี่ยจึงได้พัฒนาเครื่องจักรเลเซอร์หรือที่เรียกว่าเจ้า Laser Cleaning นะครับผมขึ้นมาเพื่อลดปัญหาที่เกิดขึ้นตรงนี้นะฮะด้วยรูปลักษณ์ที่ทันสมัยเหมาะกับอุตสาหกรรมยุค 4.0 หรือ 2020 นะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับซอฟต์แวร์สำเร็จรูปนะฮะที่สามารถบันทึกค่าพารามิเตอร์ต่างๆนะฮะได้มากกว่า100รูปแบบเลยทีเดียวนะครับออกแบบมาให้สามารถใช้งานง่าย plug and play นะครับก็สามารถเริ่มงานได้เลยไม่ต้องพึ่งสารเคมีในการ นำไปกัดกร่อนวัสดุนะครับไม่ต้องใช้สารเคมีไม่ได้ใช้น้ำใช้ทรายนะฮะในการนำพาในการกัดกร่อนวัสดุนะครับนั่นแสดงว่าก็ไม่มีวัสดุสิ้นเปลืองใดๆเลยนะครับแล้วก็กระบวนการเลเซอร์เนี่ยก็มีผลแค่ผิวชิ้นงานอีกด้วยไม่ได้ทำลายโครงสร้างของเนื้อวัสดุของท่านอีกด้วยนะครับผมแล้วก็ที่ทุกท่านเห็นกันอยู่นี้นะครับก็คือ product เครื่อง Laser Clean นะฮะที่ชื่อว่ารุ่น PS Laser Clean นะครับผมที่ถูกออกแบบและพัฒนาโดยบริษัท Photonics Science จำกัด นะฮะเป็นเลเซอร์ชนิด High Power นะครับที่จัดอยู่ในเลเซอร์ประเภทคลาส 4 นะฮะคลาส 4 นี่คืออันตรายต่อผิวหนังและสายตานะครับผู้ที่ใช้งานเทคโนโลยีเลเซอร์ควรที่จะมีอุปกรณ์ป้องกันเลเซอร์ที่ได้คุณภาพและได้มาตรฐานนะครับผมเช่นอย่างผมที่เห็นอยู่นี้ก็คือแว่นตาป้องกันแสงเลเซอร์นะครับไม่ได้หมายความว่าเราจะมองเลเซอร์โดยใช้แว่นกันแดดอาจจะเป็นแบรนด์เนมอันนี้ก็ไม่สามารถป้องกันแสงเลเซอร์ได้นะครับผมหรือจะเป็นอุปกรณ์อย่างอื่นเช่นม่านป้องกันแสงเลเซอร์ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะครับผม กันเป็นห้องนะฮะ กันอันตรายสำหรับผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องในบริเวณนะฮะหรือท่านจะสามารถสร้างเป็นห้องเป็น laser cell เป็นผนังป้องกันเลเซอร์แบบนี้ก็ได้อีกเหมือนกันนะครับผม แล้วก็เจ้าตัว PS Laser Clean ตัวนี้นะฮะมีกำลังวัตต์ให้เลือกนะครับตั้งแต่150 วัตต์200 วัตต์ไปจนกระทั่ง 1,000 วัตต์เลยทีเดียวนะครับวัตต์จำนวนวัตต์กำลังวัตต์ที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็จะสามารถทำให้ท่านเนี่ยทำความสะอาดชิ้นงานได้อย่างหมดจดเนี่ยได้รวดเร็วขึ้นอีกด้วยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญฮะเจ้าซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับก็ใช้งานง่ายนะฮะ ทำให้ผู้ปฏิบัติงานเนี่ยสามารถเลือกปรับค่าพารามิเตอร์ได้อย่างรวดเร็วนะครับไม่ซับซ้อนนะครับ โดยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยฮะ อุปกรณ์หลักของเราเนี่ยส่วนประกอบหลักของเครื่องจักรนะฮะเรานำเข้าเทคโนโลยีจากยุโรปมาแทบทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าแหล่งกำเนิดเลเซอร์หรือที่เรียกว่า laser source เองนะครับผมที่อยู่ภายในเจ้าตู้ตัวนี้นะครับหรือหัวเลเซอร์นะครับแม้แต่กระทั่งเลนส์ที่ใช้นะฮะเราก็ใช้จากเทคโนโลยีจากยุโรปมาทั้งสิ้นนะครับทำให้ท่านมั่นใจได้เลยว่าจะได้รับสินค้าที่มีคุณภาพนะครับมาพร้อมกับการรับประกันและบริการหลังการขายนะครับบริการขนส่งติดตั้งและฝึกอบรมก็คือ Training on Site หน้างานไปเลยนะครับผมและเราเนี่ยยังให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเทคโนโลยีเลเซอร์นะครับตลอดอายุการใช้งานอีกด้วย นะครับผมมากันที่จุดเด่นของเจ้าตัว PS Laser Clean ตัวนี้นะฮะ ผมจะโชว์ชิ้นงานให้ดูว่าชิ้นงานที่ผ่านการใช้ Laser Clean เนี่ยนะฮะมีอะไรบ้างนะครับเริ่มที่ชิ้นแรกเลยนะครับ ที่เห็นอยู่นี้นะฮะก็คือชิ้นงานที่เป็นถาด นะครับได้มีการลอกสารเคลือบ Teflon ออกไปนะฮะท่านจะเห็นว่ามันหลุดออกมาเป็นแผ่นๆอย่างนี้เลยนะครับซึ่งสารเคลือบ Teflon หรือพวกสาร EDP เนี่ยก็จะพบมากนะฮะในอุตสาหกรรมผลิตแม่พิมพ์เบเกอรี่หรือพวก อุตสาหกรรมผลิตเครื่องใช้ในครัวเรือนนะครับผมเจ้าตัว Laser Clean เนี่ยก็สามารถลอกตัวสารเคลือบ Teflon ได้ออกได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ สำหรับชิ้นต่อไปนะครับผมตัวนี้ก็เป็นชิ้นส่วนตัว piston head นะครับผมก็จะเห็นได้ว่าด้านนี้ก็คือด้านที่ผ่านการ laser clean ออกไปนะฮะพวกคราบน้ำมันนะฮะคราบรอยขีดข่วนที่ไม่พึงประสงค์ต่างๆนะฮะเทียบกับด้านนี้ที่ยังไม่ได้ผ่านการ laser clean นะครับก็สามารถทำได้อย่างง่ายดายนะครับผม ชิ้นถัดมาครับก็จะให้เห็นชัดๆกันไปเลยนะฮะด้านที่ clean แล้วกับด้านที่ยังไม่ clean นะครับผม ว่ามันแตกต่างกันแค่ไหนนะครับผมซึ่ง การ clean เนี่ยใช้เวลาค่อนข้างสั้นครับผม และอีกหนึ่งชิ้นนะครับที่ภูมิใจนำเสนอนะครับก็คือเจ้าตัวชิ้นนี้ นะครับคือชิ้นนี้เนี่ยผมทำให้เห็นเลย3 step เลยนะครับว่าตอนแรกเนี่ยเป็นชิ้นงานปล่อยทิ้งไว้นะฮะเป็นสนิมนะฮะดูครับสนิมเขลอะเลยนะฮะบริเวณตรงกลางนะฮะ แล้วทำการ laser clean ออกนะครับเพื่อเตรียมผิวสำหรับการนำไปทำสีใหม่ครั้งนะครับผมและนี่คือผลที่หลังจากการ clean และทำสีใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะเห็นได้ชัดเลยว่างานบางงานเนี่ยเราไม่ต้องเสียเวลาไปตัดปาดเชื่อมกลึงเจาะชิ้นงานขึ้นมาใหม่นะครับหากเราสามารถมีวิธีการ restoration part ได้นะครับก็จะช่วยประหยัดต้นทุนได้แน่นอนครับผม สำหรับการประยุกต์ใช้นะครับ เจ้าตัว PS Laser Clean นะฮะและเจ้าตัวหัวเลเซอร์ตัวนี้นะครับ สามารถรองรับการทำงานหลักๆได้ถึง 3 รูปแบบนะครับโดยรูปแบบแรกหลายๆท่านอาจจะเห็นทั่วๆไปก็คือ การที่บุคคลเนี่ยนะฮะผู้ใช้งานนะฮะ เดินถือหัวเลเซอร์นะครับ เดินเข้าไปหาที่ชิ้นงานได้เลยนะครับซึ่งวิธีการเนี่ยจะสามารถทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยบังคับการทำงานของหัวเลเซอร์ได้อย่างอิสระนะครับผมหรือจะเป็นวิธีการที่นำหัวเลเซอร์นะครับไปติดตั้งเข้าต่อกับติดตั้งกับตัว balancer นะครับเพื่อช่วยทุ่นแรงนะฮะในกรณีที่ว่ามี area ที่ต้องการ cleaning เนี่ยเป็นหลายตารางเมตรถ้าจะเป็นคนแล้วเดินถือเข้าไปเนี่ยทำซ้ำๆอาจจะเกิดความเหนื่อยเมื่อยล้าก็ได้นะฮะเจ้าตัว balancer ก็จะช่วยสไลด์ช่วยทุ่นแรงของเราได้ครอบคลุมทั้งบริเวณนะครับ และวิธีการที่3นะครับที่ผมนำมาเสนอวันนี้นะฮะก็คือการนำเจ้า PS Laser Clean เนี่ยมาติดตั้งกับระบบอัตโนมัตินะครับก็คือการเชื่อมต่อกับเจ้าตัว robot ตัวนี้นะครับโดยชิ้นงานวันนี้นะฮะผมมีชิ้นงานที่จะมาสาธิตให้ดูนะครับ2รูปแบบนะครับนั่นก็คือการ laser clean ตัวสนิมออกไปกับการ laser clean เจ้าตัวสีที่ติดอยู่บนวัสดุนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ชิ้นแรกกันเลยครับ ชิ้นแรกนะฮะนี่นะครับสังเกตได้เลยครับวัสดุ ผมยกตัวอย่างมาให้ดูนะฮะวัสดุที่ขึ้นสนิมนะฮะดูนะครับว่า สนิมค่อนข้างเขลอะเลยทีเดียวดูนะครับผมเนี่ยจะทำการใช้เลเซอร์นะฮะ clean เจ้าตัวสนิมตัวนี้ออกไปนะครับผม โอเคครับเราจะสั่งการผ่านเจ้าตัว รีโมท touch screen ตัวนี้ได้เลยนะครับโดยสั่งงานผ่าน robot นะฮะผมก็เลือกค่าพารามิเตอร์มาแล้วนะครับผม ต่อไปก็จะให้ robot เคลื่อนที่มาครับพร้อมกับเปิดตัวดูดควันด้วยฮะ นะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมอุปกรณ์ป้องกันแสงเลเซอร์นะครับเพราะอย่างที่ผมบอกไปนะฮะเป็นเลเซอร์ชนิดที่เป็น High Power นะครับแสงเลเซอร์เนี่ยอาจจะหลุดลอดออกมาได้นะครับผมการที่มีอุปกรณ์ที่ได้มาตรฐานเนี่ยก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะฮะที่จำเป็นมากเลยสำหรับการใช้เทคโนโลยีเลเซอร์นะครับผมจะเห็นได้ว่านะฮะเลเซอร์เนี่ยครับได้ทำปฏิกิริยากับ Oxide ที่เกาะอยู่บนโลหะนะฮะที่เป็นสนิมนะฮะได้มีการระเหิดสนิมออกไปนะครับผมเห็นได้ชัดเลยว่ามันขึ้นมาเป็นละอองเป็นไอนะฮะจำเป็นต้องมีติดตั้งตัวดูดควันไว้ที่หน้างานด้วยนะครับผม นี่นะครับพื้นที่ประมาณฟุตหนึ่งนะฮะใช้เวลา อึดใจเดียวเท่านั้นนะครับผมให้ดูกันชัดๆไปเลยนะฮะบริเวณที่ลอกสนิมออกไปแล้วนะฮะกับบริเวณที่ผ่านการที่ยังไม่ได้ผ่านการลอกสนิมนะฮะจะเห็นได้ชัดเลยนะฮะว่า Oxide ของโลหะเนี่ย ระเหิดออกไปเกือบหมดนะครับผมถ้าทำ ด้วยวิธีการทำซ้ำเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามันจะหมดจดยิ่งกว่านี้นะฮะผม ส่วนชิ้นงานต่อไปนะฮะที่ผมจะนำมาเสนอนะฮะก็คือเจ้าตัวแผ่นวัสดุโลหะนะครับที่ผ่านการ เคลือบสี powder coat สีมาแล้วนะฮะเจ้าตัวนี้ทำมาผิดเฉดสี นะครับแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นการทิ้งไปอย่างเงี้ยฮะถ้ามี วิธีใดๆที่สามารถนำชิ้นงานเนี่ยกลับมาใช้ใหม่ได้นะฮะโดยง่ายโดยสามารถปฏิบัติงานได้อย่างง่ายนะครับผมก็จะสาธิตให้ดูนะครับผม อย่าลืมอุปกรณ์ป้องกันเลเซอร์นะครับ ครับผมขอเลือกพารามิเตอร์สำหรับเจ้าตัว clean สีมาก่อนนะฮะ สามารถเลือกได้ที่เจ้า รีโมทตัวนี้เลย นะครับก็จะสั่ง robot แล้วก็ตัว ดูดควันนะครับให้เคลื่อนที่มาที่หน้างานได้เลยฮะ นะครับสังเกตได้ชัดเลยนะครับว่าเลเซอร์เนี่ยทำปฏิกิริยากับ เจ้าตัวสีเคลือบที่ติดอยู่บนวัสดุ นะครับ ท่านจะเห็นได้ว่าเอ๊ะมันลอกไม่เห็นเร็วเหมือนเจ้าตัวสนิมเมื่อกี้นี้เลยนะครับ ความหนาแน่นในการยึดติดนะฮะของสีกับวัสดุเนี่ยค่อนข้างหนาแน่นกว่า Oxide ที่อยู่บนโลหะ นะครับบางทีเนี่ยถ้าอยากจะได้การทำงานที่รวดเร็วกว่านี้อาจจะต้องจำเป็นต้องเพิ่มกำลังวัตต์เลเซอร์เข้าไปนะฮะให้เหมาะสมกับชิ้นงานนะครับผม นี่นะครับจะเห็นได้เลยว่า สีเนี่ยได้ทำการระเหิดขึ้นมานะฮะหลังจากโดนเลเซอร์แล้วนะครับ นี่ครับ ผมจะให้ดูกันจะๆนะครับจำภาพเมื่อกี้ได้ใช่ไหมฮะเต็มแผ่นกับภาพนี้นะฮะที่ท่านเห็นอยู่นะครับบริเวณที่ผ่านการเลเซอร์เข้าไปแล้วนะฮะจะเห็นเลยว่ามันโอ้โหไปถึงเนื้อวัสดุเลยนะครับผมถ้าสัมผัสได้เนี่ยจะรู้สึกเลยว่าความต่างของบริเวณที่โดนเลเซอร์กับยังไม่โดนเลเซอร์เนี่ย น่าจะออกไปสีนี่ความหนาน่าจะประมาณสัก 200-300 ไมครอนได้เลยนะครับผม นี่นะครับ เห็นไหมล่ะครับว่าจะดีกว่าไหมครับสำหรับการไป ผลิตชิ้นงานใหม่นะฮะชิ้นงานนี้ทั้งผ่านการตัดทั้งผ่านการพับการเจาะนะครับผมถ้าทำผิดแล้วทำสีผิดแล้วเนี่ยเราก็สามารถเอาเลเซอร์เนี่ยมาลอกสีเพื่อนำกลับไปทำสีใหม่ก็ได้อีกเช่นเดียวกันนะครับผม ก็สำหรับการสาธิตการใช้ Laser Clean บนวัสดุประเภทต่างๆเนี่ยก็ได้จบไปแล้วนะฮะหากท่านใดนะครับสนใจนะครับเทคโนโลยี Laser Clean นะฮะสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ บริษัท Photonics Science จำกัดนะครับหรือหากมีความประสงค์ที่ต้องการทดลองนะครับหรือทดสอบวัสดุนะฮะก็สามารถติดต่อเรามาได้เช่นเดียวกันนะฮะเรามีทีมงานคุณภาพนะฮะคอยให้คำปรึกษาทุกท่านอยู่แล้วนะครับเพราะเราคือ One Stop Service Laser นะครับผม อย่างไรวันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะฮะที่คอยติดตามเทคโนโลยีเลเซอร์ของเราในทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น www.photonic-science.com นะครับ YouTube Channel Photonics Science นะครับหรือจะเป็นช่องทาง Facebook Photonics Science นะครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การติดตามและการสนับสนุนมาอย่างดีหวังว่าเราจะมีโอกาสได้ช่วยเหลือทุกท่านนะฮะในการใช้เทคโนโลยีเลเซอร์ในการแก้ไขปัญหาในการผลิตชิ้นงานของท่านอีกด้วยขอบคุณครับ